ปากทางก็มีป้าย ข้างในก็มีป้าย ตรงข้ามเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ห่างถนนเส้นหลัก 332 นี่ก็แค่ประมาณ 50-80 เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับ แปลงนี้ มีไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ตรงข้ามก็เป็นวิวภูเขานะครับ ด้านในก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ติดลำห้วยแล้วก็เห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ข้างหลังติดลำห้วยสาธารณะนะครับ ยาวไปด้านหลังนู่นเลย บริเวณนี้เป็นลำห้วย ของเราถึงแค่หลักหมุดสีแดงนี้นะครับ วิวภูเขาสวยๆเลย ถ้าเกิดทำบ้านสวนบ้านพักส่วนตัวร้านอาหารก็เหมาะนะครับ อันนี้คือในบริเวณแปลงของที่ดินทั้งหมดนะครับ